ทัศนีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาที่น่ารักทุกคนค่ะ และก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ด้วยจ้าด้านหลังของทัศนีคันนี้เป็น Everest trend ค่ะ เป็นรถครอบครัว3ตอน7ที่นั่งสี Equinox Bronze ค่ะ ก็คือสีน้ำตาลนั่นเองเด้อจ้าซึ่งมื้อนี้ทัศนีสีมีข่าวดีมาบอกว่า ผู้ใดที่มักรถแนวครอบครัวแบบนี้บ่ต้องไปรอท่า Everest Sport มื้อนี้ทัศนีมี Everest trend รุ่นนี้สามารถมีรถให้กับทุกคนได้เลยค่ะ ซึ่งรูปทรงบ่ได้แตกต่างกันเลย ไฟด้านหน้าก็ได้เป็นไฟ C-Cam LED เปิดปิดทั้งกลางวันกลางคืนค่ะ แล้วก็ได้ไฟระบบอัตโนมัติ LED นะคะ ด้านหน้าของเขากระจังหน้าก็เป็นสีโครเมียมค่ะกระจังหน้าของเขา พื้นด้านหลังเป็นสี Piano Black ค่ะ ของจริงดำเงา สวยมากๆเลยค่ะ ออกแบบให้flow อากาศเข้าไปในห้องเครื่องห้องเครื่องบ่ร้อนค่ะ ไฟ LED ก็ได้เป็นไฟ LED ตัดหมอกเลยค่ะ เห็นไหมคะบ่ได้แตกต่างเลยค่ะ ซึ่งสปอร์ตเนี่ยเขาจะมีกล้องมอง 360 องศาด้านหน้ามาให้เด้อทัศนีก็จัดให้ได้ในรุ่นเทนคือกันค่ะ ด้านข้างก็เป็นคิ้วซุ้มล้อเดิมๆเนาะเป็นสี Equinox Bronze สีน้ำตาลจะได้เป็นแม็กไซส์18 ค่ะ ที่ติดมาจากโรงงานเลย และก็ยางของกูดเยียนะ วิ่งนุ่มเงียบจ้ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Everest Trend นะคะ ซึ่งสามารถที่จะอัปเกรดให้เทียบเท่ารุ่นสปอร์ตบ่ต้องเสียเงินถึง 130,000 เพื่อที่จะไปซื้อสปอร์ตแล้วก็ไปท่าสปอร์ตนะ กระจกมองข้างมีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยเลยจ้า Everest trend คันนี้เด้อจ้ามีบันไดขึ้นมาให้เรียบร้อยกับรถเขาอยู่แล้วเนาะก็แล้วก็มีราวหลังคาค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ 250 ขณะหยุดนิ่งนะขณะขับไปเนี่ยรับน้ำหนักได้ 80 กิโลเนาะมันมีแรงต้านก็เลยรับน้ำหนักได้น้อยลงจ้าที่นี่เฮามาเบิ่งด้านท้ายของ Everest trend เพิ่นสิบ่มี Signature LED คือรุ่นสปอร์ตเด้อค่ะ แต่ทัดก็สามารถแปลงให้ได้ค่ะ ทำให้ไฟท้ายรูปทรงเป็น Signature LED บ่ต่างจากตัวสปอร์ตเลยจ้า แล้วก็ฝาท้ายเพิ่นบ่ได้เป็นแบบ kick sensor เด้อจ้าทัดกับแปลงให้เป็น kick sensor ได้ค่ะ ใช้เท้าเตะเข้าไปที่เดียวฝาท้ายเปิดขึ้นให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับผู้ใดอยากให้มันนิ่มขึ้นกว่าเดิมเนาะฝาท้ายเปิด ก็สามารถที่จะติดโช้คเพิ่มเนาะบ่จักบาทเองบ่แพงเลยจ้าแล้วก็ตัวนี้ก็มีกล้อง 360 องศาด้านหลังมาให้นะคะ เวลาเราถอยจอดนะคะเราก็สิเห็นทัศนวิสัยด้านหลังค่ะ เห็นบ่ค่ะบ่แตกต่างเลยจ้ากล้องหน้าก็สามารถติดเพิ่มได้คือกันค่ะกำเงินมาบ่ถึง 130,000 ค่ะบ่ต้องเสียเงินไปเล่นตัวสปอร์ตแล้วก็รอรถนานเด้อค่ะทุกคนสำหรับผู้ใดที่บ่ซีเรียสเนาะอยากได้การอัปเกรดนะ Everest 10 ให้เป็นสปอร์ตนะคะฟ้าวๆทักมาทัดได้เลยค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการทำมันก็ตามคิวแต่บอกได้เลยว่าบ่โดนทำไปซ้ำเฮาไปท่า Everest Sport หรือว่า Everest Titanium จ้ะสำหรับมื้อนี้เนาะผู้ใดอยากได้ลองขับตัวเริ่มต้น ซึ่งหน้าตาบ่ได้แตกต่างนะคะ แต่งออกมาได้หล่อคือกันติดต่อมาหาทัศนีได้เลยค่ะมื้อนี้ทัดขอลาไปแล้วเด้อค่ะกับ Everest 10 ตัวเริ่มต้น ราคา 1,354,000 บาท สี Equinox Bronze คันนี้จ้า